ให้พี่น้องกินข้าวจ้ะ กินข้าวบ่มีอิหยังมาก กินแต่ข้าว อีผีบ้า อีผีปอบ กินแต่ข้าว บักถั่วพู วันนี้เสนอตอนชวนคนกินผัก กินผัก ผักไม่ทำร้ายใคร ผักไม่ฆ่าใคร คนกินก็บ่ฆ่าผู้ใด ก็บ่ทำร้ายผู้ใด บักถั่ว บักถั่วพู คิดอิหยังมากมายพี่น้องเอ้ย ตายไปก็บ่มีอิหยังเป็นของเฮาจักอย่าง อยากทำอะไรก็ทำไป คิดดีทำดี คิดดีทำ เฮาเป็นคนคิดดีทำดี เฮาก็สิพ้อแต่แนวดีๆ อีหลีค่ะพี่น้อง เฮาจะไปมุ่งร้ายใส่ร้ายผู้ใด บักสะตอ กินสะตอหลายเลยสะตอ <laughs> กินสะตอหลายเลยสะตอ อันนี้ผักอะไรหนอเนี่ย ลืมชื่อแล้ว เดี๋ยวจะถามพ่อน้องหนูนาก่อน ลืมชื่อมันแล้ว ผักสลัดฝรั่ง ตะปอตะแปะขึ้น กับปลาหวานนี่แหละจ้ะ ไปเมืองไทยแหละ ข้อยสินำมันมาพี่น้อง ที่มันข่อยใจฮ้ายหลาย ไปเมืองไทยรอบนี้แหละ ฉันจะเอามาเยอะๆ เลย กินค่ะ ป่นปลามันเหลือ ก็สิเผ็ด แต่มันตาย คาคอ มันตายจ้างข้าง ข่อยสั่ง มันสิเซาก็บ่เซา มันเป็นไข้ขึ้นแล้วก็หลุด ไข้ขึ้นแล้วก็หลุด เขาก็ลดจังซี้แหม แล้วก็ต่อ อ่อนซ้อนผัก ผักอีหยังก็บ่แซ่บคือผักไทย สะตอ กินก็บ่ต้องไปยัดปากมัน อยากกินก็จะกิน ใบมะกรูดพี่น้อง เล่นน้ำ ไม่เอาลูกเสียงดัง น้ำเห็นแล้วค่ะ ถั่วพูพี่น้อง กินข้าวแล้ว คิดว่าเปิดประตูให้ป้าป้า ป้าป้ามาแล้ว 4 โมง ป่นปลานิล มันตาย ตัง ใบแค โอ้ ทาสืบขี้มูก <laughs> ทาสืบขี้มูกนาง ใบบักกูดพี่น้อง ใบบักกูด ป๊ามาแล้ว ฝรั่งเขากินผักอ่อนๆ เขาบ่กินผักแข็งคือเฮา บักถั่วพูจั่งซี้เขาก็บ่กินพี่น้อง สลัดฝรั่ง คือบ้านเขาบ่มีเนาะ เขาก็กินแบบนี้ ใครคะ ป๊าป๊าเหรอ ไม่ฮะ ใบมะกรูด เฮ้ย ไอศกรีม ที่รัก Vad heter den?
Vilken då?
Grönsaker. Jag har köpt det igår. มาถามป้าป้าซิมันชื่ออะไร ผักเนี่ย ภาษาสเวนเนี่ย มาม่าอ่านออกอยู่ แต่มาม่าไม่ได้ดู
Mix
ฮะ
Matcha. Matcha.
Matcha.
It's a mix.
Mix.
Spinach and another one. Mix sallad. Ska jag äta kött eller?
มันจะคือหญ้า เกิดมันจะเป็นแผงๆ คือหญ้าไหมคะ มันชื่อผัก
Vad tror du på
มันเขียนไว้แต่ชื่อสลัดซื่อๆ
Har du gått på dagis?
เป็นผักขม
Mellanmål. Har du lekt då?
ชนิดหนึ่ง อีกแบบหนึ่งที่มันต้นใหญ่ๆ ทุกคนเอามากิน มันต้นน้อย อันเดียวดอง
Vilken menar
บ่ คนบ่กินผัก ถามก็ตอบบ่ถืกผัวข่อย
Inte? Var det i snön eller?
Ja, nej, det
I sanden?
Nej.
Inomhus?
บ่กินผักฝรั่ง แต่กินผักไทย แอนเดีย
Inte det.
I gruset?
Sand.
I sanden?
บ่ค่อยกินผักฝรั่งคัก แต่ผักไทยกินอยู่
Har du ätit mat? Åt du på dagis då?
Jag har ätit mormor och
Ja, men åt du någon lunch?
Jo, det är mormor.
Jo, men du åt ju lunch också. Mellanmål. Banan. Yoghurt.
Jag har inte ätit banan. Jag äter yoghurt och flingor.
Jaha, yoghurt och flingor. Var det gott? Gillar du yoghurt och flingor? Ska vi köpa hem yoghurt och flingor?
Jag köpa yoghurt och flingor. Åh, vad gott. Pappa, du ser, jag vill åka shopping klänning.
ป่นปลาข่อยใส่กระชายนำ
Klänning. På lördag.
คั่วพริกคั่วกระเทียม แต่เวลาเขาต้ม
Pappa, ska inte jag shoppa?
เนี่ยค่ะ ข่อยใส่กระชายนำ
Byxor.
มันสิหอมกระชาย ข่อยใส่ใบบักกูดหลายๆ ข่อยมักกินใบบักกูด
Jag såg en Djurgårdsklänning, en rosa.
Pappa, du måste köpa min klänning. Det står med.
Ska jag ha den när vi åker till Thailand? Ska det vara fin?
Jag säger, pappa, kan du köpa min
ปลาวาฬ
Jag kan dansa här.
Ska jag ha en balettklänning?
จักหน่อยได้เปิด
Pappa, kan du köpa min
<laughs> เปิดระเบียงบ้าน นั่งปูสาดกินข้าว บรรยากาศน่าเสียตัว
Skor också.
<laughs> เสียตัวสู้ตายกับอาหารอีสาน
Som med. Pappa, har du tröja igen?
Leon.
Ja.
เดือนเมษา กลับมาพอดีเขากลับมานี่ฮ้อนแล้ว ตอนนี้อากาศ
Pappa,
น่าเที่ยวพี่น้อง ผู้บ่าวผู้สาวฝรั่งเขาแต่งตัวสวยๆหล่อๆเด้
Pappa sover.
ผู้บ่าวผู้สาวในสตอกโฮล์มมีแต่คนงาม
Imorgon får pappa sin bil.
Imorgon pappa inte lust nu.
ๆใส่รองเท้าบูท
Ja,
กางเกงขาสั้น
Bort med fingrarna.
รองเท้าบูทสูง
Dagis imorgon.
Pappa.
ๆกางเกงขาสั้นเซ็กซี่เซ็กซี่กัน
Läppen.
หน้าตาปานดารา
Pappa.
งามกว่าดาราบ้านเฮาอีก
Bort dem.
ฝรั่งคนสวีเดน จริงๆ ผู้งามคัก
Men nu har jag tagit bort dem. Nu har de tagit bort dem.
Mm, bort dem.
Jag har snus.
Ja,
ข้อยบ่มีลูกข้อยก็สิพาพวกเจ้าไปเที่ยวอยู่
Då är det.
ข้อยมีลูก เฮาต้องดูแลลูกเฮา ดูแลครอบครัวเฮา
Pappa, det är blod i näsan nu.
Har blod i näsan?
Pappa, blod i såret. Pappa, titta. Pappa, vad Isabel?
อิ่มแล้วพี่น้อง
Där.
ถ้าสืบขี้มูก ปอบก็บ่คือผู้ใดกินข้าว มันกินหอมแดงแล้วค่ะ ผู้ใดกินหอมแดงมันก็ต้องมีเป็นจังซี่แหละค่ะ มันแบบว่าอันนี้มันดี มิฉะนั้นคนเป็นหวัดเพิ่นสิให้กินให้หยังมันดี
Vet du vem som kommer imorgon?
แต่เพิ่นบอกว่ากินหลายก็
Agnes.
ความจำเสื่อม บางคนบอกแฟนคลับบอก แล้วก็
Agnes ska bo
แฟนคลับถามมาเรื่องกินสะตอ กินได้จังคือบ่มีกินกับอันนี้ว่าติ
Agnes ska bo hemma hos
อันนี้ก็แฟนคลับก็ให้คำตอบมาว่า
Tisdag, onsdag, torsdag och sen lämnar
กับ หมู่คนใต้อยู่สวีเดน ให้กินมะเขือเปราะกับผักอะไรก็ได้ที่เป็นสีเขียวตาม
Ska Agnes sova här.
ค่ะ นั่นล่ะ
Kan du leka med
กินผักอะไรก็ได้ที่เป็นสีเขียวกับมะเขือเปราะ มันสิเซาเหม็น ข้อยก็กินแบบนั้นล่ะ แปรงฟันจั่งใดก็บ่เซาจ้ะ กินนั่นมะเขือเปราะ กินผักสีเขียวตาม บางคนก็บอกกินสับปะรดเนาะ
Lika gammal som du.
แต่พยายามระมัดระวังเอา <laughs> ไปแล้วจ้ะ